กองบิน ยี่สิบเอ็ด เปิดบ้าน open house สนับสนุนเยาวชนอีสานบ้านเฮา กองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้เปิดประตูต้อนรับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง สู่กิจกรรม open house สุดพิเศษ มุ่งหวังส่งเสริมความรู้ทักษะและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ มีกิจกรรมให้เยาวชนได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์จริงประกอบไปด้วย ความรู้ทางวิชาการ การทำจิตอาสา การฝึกอบรมปฐมพยาบาล แนะแนวเส้นทางสู่กองทัพอากาศ และเรียนรู้ประวัติกองบิน ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งรำลึกถึงวีรกรรม เกียรติประวัติ และบทบาทสำคัญของกองบิน ยี่สิบเอ็ด ต่อประเทศชาติ กิจกรรม open house ของกองบิน ยี่สิบเอ็ด เปรียบเสมือนเวทีที่เปิดกว้าง มอบโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ ค้นพบศักยภาพ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ พร้อมสร้างอนาคตที่สดใสให้กับตนเอง ชุมชน และประเทศชาติ